พระธาตุพนม
สวัสดีจ้าสาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดบ้านสีชมพูค่ะพี่น้อง
เอ่อนิ้วล็อกบ่ตินตึง เอ่อติดยึด เอ่อปวดเหมือนมึนซาซาเนี่ย
ไปเบิ่งของขายกันค่ะพี่น้อง
เอ่อปวดใช้ฉีดใช้ลวดตัวนี้
แตงโม
เอ่ออาการเจ็บอาการปวด
ผักสดปลาคอ
เออเอาไปต้มเอาไปนวดที่บ้านกับตัวนี้
โอ้ ถุงจักบาทนี่นะ
เออห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อถุงละห้าสิบพี่น้องปลาคอ เป็นๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ
ไอ้น้องไอ้น้องคือเบอร์ให้มา
เอ่อคลายกล้ามเนื้อลดอาการอักเสบแก้ปวด นิ้วล็อกเอ็นตึงกินยุบได้เบิดเนี่ย ปวดเอวลวดเอวเนี่ย
ตลาดตอนแรงค่ะ ตลาดในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง หน่อไม้ลาย หน่อไม้ลายสะเดา
อ่ามัดปวดไปกินเบิ้ง อ่ามาคอนห้อนตักเอาไม้เด้อน้ำห้อนเนี่ย เออคนละแก้วแก้วละคนอยู่นี่
มาเล่นน้ำมี
เออก่อนที่เขางานพระธาตุพนมและพระพ่อกัน
ข้าวหลามก็มีพี่น้อง
เออหรือว่าทางภาคไทย
ข้าวหลามใหม่ๆ
เออตัวไหนตัวนึงก็ แวะมาเรียกคือ เออค้นหาเบิ่งได้ เออยาชุบยาแห้งยาบดยากิน
คนหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้
เอองานพระธาตุพนมผมจะขาย
เห็ดบด กล่องจักบาท
เออกินอยู่นี่ฟรีอยู่นี่
อ๋อกล่องละซาวค่ะพี่น้องเห็ดบด
เออ ว่างจะตักเอาไป เออมักว่างตักเอาไปเด้อ เออบ่มีเบิดอยู่นี่ เออกินเบิ่งได้ เออทดสอบกินเบิ่งสักวันอยู่นี่
ปลาขาว
อืมปลาขาว
เออหรือว่า
ถุงจักบาทแม่
ไป
ถุงละห้าบาท
โอ้ปลาขาวถุงละซาวบาท
เออตัวใดตัว เปลี่ยนมันเลือกเลย
โอ้สองถุงสามสิบ
เออค้นหาเบิ่งได้
ปลาคอก็มีเนาะปลาคอน้อย
ยาชุบยาแห้งยาพดยาเย็น
จักบาทนะคะ โอ้ปลาคอถุงละสี่สิบค่ะ
ยาแก้ไข
นี่ต้มช้า
มีจันแดงจันหอม
อืม
ได้ยังเราบลูก
เออมีจันไตจันโต เออเหียโค เออกินอาวุธเยอะ เออกระชายดำ
ปลาคอนี่ปลาเค็ง
ละสามสิบบาท
ปลาเค็งน้อยถุงจักบาทแม่
จากพวกลูก
โอ้ซาวบาทบ่ถุงใหญ่เนี่ยนะ
กระชายดำกับโลกอร่อยเด้อผู้ที่เป็นคนปลูก
โอ้ถุงละซาวบาทปลาเข็ง
เออพวกกระชายดำบาทข้อหกบาทจากพวกลูกเจ็บตามข้อปวดตามเป็น เออกินที่ตัวนี้
ผักออร์แกนิกก็มีขายค่ะตัวละสิบบาทตัวใหญ่ๆ ตัวละสิบบาทผักออร์แกนิก ปลาแห้ง ถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง
เป็นถุงเท่าไรนะ
อืม
ซาบ้า
ปลาเข็ง ถุงใหญ่ๆ
ถุงละซาบ้า
สามบาท
ซาบ้า หลายนะ
อืมปลาคอพี่น้อง ปลาคอตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โลจักบาทแม่
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ร้อยสี่สิบ
ปลาคอตัวใหญ่ๆโลละร้อยห้าสิบพี่น้องปลาคอนา ตัวย่อยตัวใหญ่ ปลาคอหลายขนาดเลยค่ะช่วงนี้ ปลาดุก ปลาคอเป็นๆเลยโลละร้อยสี่สิบ
ครับเป็นไปบ่มีคนสา
ปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง ปลาเข็งโลละแปดสิบพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน จานจักบาทนี่นะ
ร้อยเดียวจ้ะ
อ๋อจานละร้อย ปลาเนื้ออ่อนจานละร้อย
น้ำสงคราม
ปลาพันพี่น้องจานละร้อย ปลาเนื้ออ่อนก็จานละร้อยค่ะ
น้ำมันบ่มีโลละพันกับบ่มีปัญญาที่ หามาให้เขา
ปลาพันปลาสดๆเลยค่ะ
ข้ามละร้อยจ้า
ปลาดุก ปลาเค็งพี่น้อง กิโลละแปดสิบบาท
ดูได้ยังเอ่ย ก่อนนะจ๊ะ ดูก่อนนะคะ
กล้วยงามๆพี่น้องหวีละซาวหวีละเศร้าหา ใหญ่ๆเลยค่ะ หูหมูถุงละร้อย ถุงใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ร้านนี้ขายเนื้อเนื้อวัวสดๆงามๆ น้ำพริกแมงดาก็มีขายจ้ะ กระปุกจักบาทคะ
ห้าสิบบาท
อ๋อเอากระปุกหนึ่งค่ะ น้ำพริกแมงดาค่ะกระปุกละห้าสิบ เป็นถุงถุงละร้อย
ปวดหัวปวดจมูกเป็นประจำ ลำคอหายใจไม่ออกอึดอัดในลำคออากาศเย็นๆขึ้นมาสำหรับคนที่เป็น
ขายหมูหมูสดๆเลยค่ะ
นะครับ มันเกิดจากอะไรครับพี่น้องมันเกิดจากหนึ่งเกิดจากภูมิแพ้อากาศครับ
น้ำเต้าหู้
สอง เกิดจากจุลอสามการที่คนปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้หลัง เป็นหวัด
เราเราเพิ่มผู้เดียว
ก็ปล่อยให้หวัด
ต้มเครื่องในงัวกับข้าวอาหารถุงก็มีขายค่ะถุงละสามสิบบาท
บางคนปล่อยทิ้งไว้นานๆจะรู้สึกว่าคันจมูกเรื่อยๆ ทำให้ตาไปบอก หลายคนนะครับเคยได้เห็นมาแล้ว
ฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง
อ๋อ แม่แม่ คือแล้วมันลูกสิ้นเลย
ส้มตีนงัวพี่น้องถุงละสามบาท ตีนงัวล้วนถุงละห้าสิบ
ลูกได้ หรือว่าไปข้างนอก
ต้มเนื้อถุงละสามบาทถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
สามเดือนรอบเดือนมาทีหนึ่ง แล้วเปล่งสปอยใช้กับน้ำล้างเนื้อล้าง น้ำไม่ใช่แล้วก็หายไปเลย
ของเล่นผักสด
คนที่เป็นมดลูกไม่ดี ทำให้รอบเดือนไม่ปกติ บางคนก่อนมาแต่ละทีก็ตัดที่เรานะครับท้องปวดเอว ปวดทั้งเอ็น ปวดท้องน้อยปวดมากปวดก่อนรอบเดือนจะมา บางคนนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพราะอะไร
แมงทอดพี่น้อง
เพราะมดลูกอักเสบเหมือนกัน
จานละสามบาท
บางคนเนี่ยถึงขนาดให้ทับฤดูประจำเดือน
หมูหมูกล่องใหญ่ๆแล้วค่ะกล่องละห้าสิบ
ฤดูทับไข้เนี่ยเกี่ยวกับมดลูกไม่ดีนะครับพี่น้อง บางคนก่อนฤดูจะมาแต่ละทีจะรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดตาลายฤดูประจำเดือนมาทีหลังนี่มันก็เกี่ยวกับมดลูกจะไม่ดี นะครับ ให้พี่น้องมาซื้อเอาไปรักษานะครับเงินเป็นของท่านการบริการเป็นของกระผมครับ หรือว่าจะเป็นยา หรือขยะ ตายอย่างเดียวครับพี่น้อง
ผักสดๆ
ทุกอย่างการขายพยาธิของเราเอาไปเลี้ยงเอาไปขายกันเป็นยาเพื่อสุขภาพของลูกหลานและตัวคุณเอง ประการสำคัญครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยงในการทานอาหารสดๆดิบๆเพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เรอเหม็นเปรี้ยว ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้ กันกันเอาไว้เถอะครับ กันไว้ดีกว่าแก้มีสรรพคุณในการรักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามแขนตามขา ปวดตามเส้นตามเอ็นปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บสันหลังมือชาเท้าชาเสียวมือเสียวเท้า
ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง กบก็มี จานจักบาทกบนะ
มีร้อยเดียว
เล็บ งอก
โอ
จ้า
บวมตาแดงตาแฉะ
้กบจานละร้อย
เกิดเกียวบาดตะปูตำน้ำร้อนลวกไฟไหม้แผลสดแผลเน่าแผลเปื่อยกระดูกหักหรือบางคนเป็นไฟน้ำมันว่านร้อยแปดเหมาะสำหรับซื้อไว้ประจำบ้านประจำเรือนครับเผื่อเอาไว้ในยามต้องการ
ไก่ทอด
เผื่อลูกเผื่อหลาน เผื่อเพื่อนบ้านครับที่มีอาการดังกล่าวจะได้ใช้ทาบรรเทาและรักษาอาการปวดหายไป โรคขายกันเพียงขวดละสามสิบบาท ถ้าซื้อสองขวดเราคิดราคาเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ยี่สิบบาทเองนะคะ
น้ำมันว่านร้อยแปด
ไม่ใหญ่เลยนะคะ
ขนมถังแตกพี่น้อง
ช่วยรักษา
ยังร้อนๆเลยนะคะ
โรค การหุงน้ำมันว่านร้อยแปดต้องเลือกวัน จึงจะได้น้ำมันว่านร้อยแปดที่มีสรรพคุณรักษาโรคได้ร้อยแปดจำพวก
แตงโลละซาว
สนใจน้ำมันว่านร้อยแปดต้องการซื้อเอาไปถูทารักษาอาการปวดเมื่อย ถูทานวดเป็นประจำอาการปวดเมื่อยตามข้อตามแขนตามขาและอาการชามือชาเท้าจะทุเลาและหายไปในที่สุดครับ ขวดละสามสิบบาทสองขวดห้าสิบบาท ลองมาทาถูนวดกันดูก่อนนะครับ
ไก่ไม้ละห้าบาทค่ะ
ถ้าหากอาการไม่ดีขึ้นหรือไม่ทุเลาไม่ต้องซื้อไปครับ
โอ้ไม้ละห้าบาทเหรอคะ ไก่ปิ้ง
ขอเชิญครับขอเชิญ
ไม้ละห้าบาท
และสำหรับทางด้านนี้ครับ ยาดองสูตรชายชาตรี วันนี้เรามีมานะครับ สาวน้อยตกเบียน แม่ไม้สะอื้น สาวน้อยสนีหา และพลังทั้งหลาย มีโรคกระดูก
จิหล่อพี่น้อง
ชาวอีสานเรียกกัน
จิหล่อเป็นๆเลยค่ะ
ไว้เลยครับเพราะว่าเป็นโรคทรมาน ว่าพี่น้องต้องการจะซื้อมาต้องที่ว่าเราก็มี คนเรามันปวด
ตามน้ำพริกหนุ่มก็พอดีเลยนะ
แล้ว
อืม
จะติดโป๊เป็นประจำแล้วก็นั่งท้องบ่อยๆนะครับ บางคนนี่โรคตีขึ้น
ไปซื้อห้าสิบบาทเลย
สันหลัง
ห้าร้อย
หายใจไม่ค่อยสะดวก มักจะอืดท้องอยู่ตลอด
มันจะงามแล้วกันห้าร้อยเลย
หายใจไม่ค่อยสะดวกอืดท้อง
ของผมยังได้เลย
ผู้ที่ว่ามีกรดอยู่ที่กระเพาะอาหาร ลองซื้อเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปใช้ดูครับ เพราะว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับจะเป็นชุดรวมครับ ท่านที่มีขับลมแก้ท้องอืด มีสมานแผลมีรักษาอักเสบนะครับให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันนะครับราคาชุดละห้าสิบบาทนะครับ เชิญเลยครับ ลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับ